สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีรถสกูตเตอร์อยู่หนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำความรู้จักกันนั่นก็คือ Aprilia SR GT 200 คันนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ผมนำมาทดสอบรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ว่าครั้งนี้เป็นรุ่นท็อปสุดครับ รุ่นสปอร์ตซึ่งต้องบอกว่ามีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ในตัวเองที่ชัดเจนมากๆนะครับเป็นรถสกูตเตอร์ในสไตล์แบบ Urban Adventure พิกัด 200 ซีซี น่าใช้มากๆนะครับ และวันนี้จะมาสรุปให้ฟังว่า 7 จุดเด่นของเจ้า Aprilia SR GT 200 เนี่ยมีอะไรบ้าง เหตุใดถึงทำให้รถ Urban Scooter คันนี้เนี่ยโดดเด่นกว่ารถรุ่นอื่นๆในระดับเดียวกัน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ไป จุดเด่นที่ 1 เลยนะครับ ในเรื่องของงานประกอบ อันนี้บอกเลยว่าเพื่อนๆหลายคนอาจมีความสงสัยนะว่าเฮ้ยสกูตเตอร์ในพิกัด 200 ซีซีของแบรนด์ Aprilia เขาเนี่ยในเรื่องของวัสดุนะครับงานประกอบเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมบอกเลยได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ ตรวจดูทุกจุดแล้วก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมโรงงานที่ประกอบเจ้า Aprilia SR GT 200 คันนี้มาแล้วที่ประเทศเวียดนามบอกเลยว่าในเรื่องของการประกอบแล้วก็การ QC นะครับคุณภาพต่างๆเนี่ยเทียบเท่ากับรถบิ๊กไบค์นะครับค่ายยุโรปทั้งหมดเลยนะไม่เกี่ยวว่าเป็นแบบรถเล็กแล้วงานประกอบมันจะ แบบลดคุณภาพลงไปนะครับไปดูมาแล้วนะครับทุกจุดต่างๆของเจ้า Aprilia SR GT 200 คันนี้เนี่ยได้รับการประกอบอย่างพิถีพิถันแล้วครับแล้วก็ใช้วัสดุต่างๆที่ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่พรีเมียมมากๆตรงนี้ไว้ใจได้เลย สำหรับจุดเด่นที่ 2 นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับ บอกเลยว่าขี่ไปไหนเนี่ยมีแต่คนถามนะว่าเฮ้ยนี่มันคือรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ทำไมมันเท่จังมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ผมก็บอกเลยว่าจริงๆเนี่ย Aprilia SR GT 200 คันนี้เนี่ยเขาได้รับการดีไซน์ที่ถูกถ่ายทอด DNA มาจากรถสปอร์ตเรือธงอย่าง Aprilia RSV4 เลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าการดีไซน์ในช่วงด้านหน้าเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบรนด์ Aprilia เขามากๆนะครับ นี่โดยเฉพาะชุดไฟหน้าที่เป็นแบบ Full LED 3 ดวงตรงนี้นะครับ นอกเหนือไปจากความเป็น Full LED แล้วเนี่ยในเรื่องของไฟ Daytime Running Light เนี่ยเขาก็ใส่มาให้เป็น LED ด้วย แล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าแบรนด์ Aprilia เองเนี่ยถ้าเราเรียกของเขาเนี่ยดีไซน์ด้านหน้าเราจะเรียกเขาว่าเทพเจ้า 3 ตา นี่ SRGT 200 ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับดีไซน์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆ เห็นแค่ข้างหน้าก็รู้แล้วว่านี่คือรถมอเตอร์ไซค์จากแบรนด์ Aprilia นะครับนอกเหนือไปจากนั้นแล้วนะครับในจุดต่างๆของตัวรถต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้เป็นสกูตเตอร์ที่โดดเด่นสปอร์ตมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะครับเนี่ยชุด fairing ด้านหน้าเป็นแบบ 2 ชั้น มีในส่วนของ winglet นะครับปล่อยให้อากาศไหลผ่านไปด้านข้างตัวรถคล้ายกับที่ติดตั้งอยู่ในรถแข่ง MotoGP ของแบรนด์ Aprilia เขาเลยนะครับแล้วก็การตกแต่งในส่วนต่างๆของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นในลวดลายของคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับแล้วในตัวสปอร์ตที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นกว่ารุ่น standard อยู่นิดหนึ่งก็คือในเรื่องของนี่ลวดลายกราฟิกตัว A ตรงนี้นี่ รุ่นสปอร์ตเขาจะมีติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้ตรงนี้เนี่ยเป็นโลโก้ที่ Aprilia เนี่ยเขาใช้ติดตั้งอยู่ในรถระดับซูเปอร์ไบค์ทั้งนั้นนะครับเท่มากๆแล้วก็ตัวล้ออลอยนะครับจะเป็นสีแดง นี่คือรุ่นสปอร์ตแล้วก็เบาะนั่งนะครับจะเป็นสี two-tone ตัดกันระหว่างสีดำกับสีเทามีความสปอร์ตพรีเมียมมากๆนะนี่รูปลักษณ์ดีไซน์ผมบอกเลยว่าโดดเด่นขี่ไปไหนเนี่ยใครก็มอง จุดเด่นที่ 3 ครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ที่โดดเด่นและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยบอกเลยว่า Aprilia SR GT 200 คันนี้เนี่ยเป็นสกูตเตอร์น้องเล็กก็จริงนะ แต่ว่าเขามาพร้อมกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่จัดเต็มจริงๆนะครับ นี่เลยอย่างหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นจอ LCD ที่แสดงผลในระบบแบบ Full Digital ทั้งหมดเลยทุกจุดรายละเอียดการแสดงผลชัดเจนมากๆ เป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะครับ สว่างชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืน และที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีในส่วนของช่องเสียบ USB socket ให้ด้วยนะครับ นี่จะติดตั้งอยู่ด้านในเก๊ะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่มีช่องเสียบ USB เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือดูเส้นทางนะ เปิด Google Map ก็เสียบชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ที่ให้มานะครับ เบาะนั่งนี่เป็นเบาะแบบไฟฟ้านะ การเปิดปิดมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นี่กดไปปุ๊บก็ยกเบาะขึ้นมา เบาะพื้นที่ใต้เบาะนะครับ มีขนาดใหญ่ถึง 25 ลิตรเลยทีเดียวนะ สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้เต็มใบนะ นี่คือฟีเจอร์ความอเนกประสงค์ที่ Aprilia เนี่ยเขาใส่มาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ Aprilia SR GT 200 คันนี้เนี่ยเขามีในเรื่องของระบบเบรก ABS ให้ที่ล้อหน้าด้วยนะ บอกเลยว่าจัดเต็มจริง ๆ ครับ และจุดเด่นที่ 4 ครับ แน่นอนขุมพลังเครื่องยนต์ iGet 200 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่แล้วก็เอามาใส่ในรถแบรนด์ Aprilia เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มีความจุอยู่ที่ 174.4 ซีซีนะครับกำลังสูงสุดเนี่ย 17.6 แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ย 16.5 นิวตันเมตรนะครับ ตัวกระบอกสูบเนี่ยเป็นกระบอกสูบแบบอลูมิเนียมนะครับ เคลือบสารที่เรียกว่า Nikasil เอาไว้นะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะแบรนด์ Aprilia เขาอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญตัว SR GT 200 คันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบ Start and Stop นะครับ List Version 3.0 นะ ซึ่งจะให้การสตาร์ทรถที่เงียบมากๆนะครับ ไม่รบกวนเลยกดไปแบบชึ่งติดเลย นุ่มมือแล้วก็เวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยตัวเครื่องยนต์ก็จะดับให้เองอัตโนมัตินะครับ ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วย และที่สำคัญให้สมรรถนะการขับขี่ที่ จี๊ดจ๊าดจัดจ้านมาตั้งแต่รอบต้นเลยทีเดียวครับ จุดเด่นที่ 5 ครับ ช่วงล่างระดับเทพแบบรถยุโรป อันนี้ไม่เกินจริงนะครับ เพราะว่า Aprilia SR GT 200 คันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบโช้คอัพหน้าของโชว่าเลยนะครับ ขนาดแกนเนี่ย 33 มิล แล้วก็ระยะยุบตัวอยู่ที่ 122 มิลลิเมตรนะครับ แกนค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ระยะยุบตัวค่อนข้างเยอะที่สำคัญเนี่ยระยะต่ำสุดจากพื้นของตัวรถเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 175 มิลลิเมตรนะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นรถแบบ Urban Adventure คุณสามารถเอาไปขี่ในทาง dirt ทางลุยได้ด้วยไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเขาให้การซับตัวที่ดีมากๆนะครับ ด้านหน้าว่าดีแล้วด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพคู่นะครับ unit swing แล้วก็สามารถปรับ preload ของสปริงได้ถึง 5 ระดับนะ คุณอยากได้ความแข็งหรือความอ่อนคุณสามารถปรับได้ด้วยตัวเองเลยนะ ก็จะมีเขี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถปรับได้เลยและที่สำคัญในเรื่องของระบบเบรกช่วงล่างนี่เขาจัดเต็มจริงๆนะครับ ระบบเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้ง 2 ล้อนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS มาให้นี่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวยางอันนี้ก็มีความโดดเด่นกว่ารถสกูตเตอร์แบรนด์อื่นๆ ในพิกัดเดียวกันนะครับ ยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นยางมิชลินอานากินะครับ ขนาดด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 110 นะครับ ทับ 80-14 ล้อแม็กเป็นล้อ 14 ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 13 นิ้ว จะเป็น 130 ทับ 70-13 นะครับ แล้วก็ตัวสปอร์ตแม็กจะเป็นสีแดงแบบนี้นะ ตัวยางเนี่ยความโดดเด่นก็คือยางเขาจะเป็นยางแบบ dual purpose นะครับ ก็ขี่ได้ทั้งทางดำและก็ทางดินนะครับ รีดน้ำดีด้วยดูล่องดูบ่าเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ นี่ให้การยึดเกาะถนนที่ดีมากๆ ผนวกกับ ระบบช่วงล่างจากโชว่าที่ต้องบอกว่าให้การซับแรงกระแทกที่โคตรดีนะครับเหมาะมากๆกับสภาพถนนเมืองไทยขี่ไปไหนเนี่ยสามารถรูดได้เลยอันนี้ยืนยัน confirm ผมชอบช่วงล่างของเจ้า Aprilia SR GT 200 คันนี้มากๆผมยกให้เป็น ช่วงล่างที่ดีที่สุดในรถสกูตเตอร์พิกัดไม่เกิน 200 ซีซีที่เคยได้ขี่มาเลย จุดเด่นที่ 6 ครับมิติตัวถังแล้วก็การ control รถ คล่องตัวมากๆนะครับ Aprilia SR GT 200 เนี่ยเป็นรถที่มีมิติตัวถังค่อนข้างกระชับนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักตัวถังเองไม่ได้หนักมากนะครับมีน้ำหนักตัวถังอยู่ที่ 148 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยท่วงท่าการขับขี่การควบคุมรถนะครับเนี่ยมันอยู่ในท่าที่สบาย สามารถเอาไปขี่เดินทางออกทริปต่างจังหวัดเดินทางไกลๆตรงนี้ ขี่ได้สบายมากๆไม่เมื่อยล้าเลยนะครับผมลองขี่เดินทางไกลแล้วเฮ้ยมันนั่งสบายจริงๆนะครับแล้วก็ มิติท่วงท่าการควบคุมรถนะครับนี่เห็นไหมค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ควบคุมง่ายนะครับมี overhang ด้านหน้าที่สั้นนะครับตำแหน่งการนั่งเนี่ยค่อนข้างสูงมองทัศนวิสัยในการขับขี่ค่อนข้างชัดเจนเคลียร์นะครับตัวเบาะนั่งนะครับมีความสูงจากพื้นเนี่ย799มิลลิเมตรนะครับผมสูงแค่168เซนติเมตรก็สามารถนี่ เหยียบพื้นได้ทั้งสองข้างนะครับแต่อาจจะแตะๆหน่อยเขย่งนิดนึงแต่ว่าสามารถให้การควบคุมรถได้อย่างมั่นใจนะเวลาจอดเวลาเข็นติดไฟแดงแรงต่างนะไม่ต้องกลัวล้มแปะนะครับควบคุมรถได้มั่นใจแล้วก็ตัวแฮนด์บาร์กับตัวเบาะนั่งเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสรีระการขับขี่ที่สบายมากๆไม่ก้มเกินไปแล้วก็ไม่นั่งหลังตึงเกินไปนะครับเวลาขี่จริงๆก็จะอยู่ในท่านี้เห็นไหมขี่แบบสบายๆเดินทางไกลนะไหมโห มิติตัวถังดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นรถที่คล่องตัวสูงนะครับการพลิกรถซ้ายขวาเทโค้งต่างๆนะครับเราสามารถเอนรถเทลงไปได้เลยนะเพราะระยะต่ำสุดจากพื้นเนี่ยมันค่อนข้างห่างนะครับไม่ต้องไปกลัวว่าขูดพื้น ช่วยให้การขับขี่ของคุณเนี่ยมันสนุกแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และข้อ 7 ครับข้อสุดท้ายครับเป็นรถที่ตอบโจทย์ในทุกการเดินทางในทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่า Aprilia SR GT 200 คันนี้เนี่ยเป็นรถในสไตล์แบบ Urban Adventure มีความสปอร์ตโดดเด่นในตัวเองนะครับการใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบ everyday everywhere จะไปที่ไหนก็ได้จะขับทุกวันก็ได้นะครับเป็นรถที่ครอบคลุมมีความอเนกประสงค์ในตัวเองสูงมากๆนะครับจะขับใช้งานในเมืองก็มีความคล่องตัวนะครับอัตราเร่งดีนะครับมีความประหยัดน้ำมันนะครับหรือจะเอาไปออกทริปเดินทางไกลๆกับคนรู้ใจตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าระบบช่วงล่างของเขาดีมากๆนั่งได้สบายมากๆทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนท้ายลองมาแล้วบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนครับ และนี่ก็คือรายละเอียดภาพรวมจุดเด่นทั้งหมดของเจ้า Aprilia SR GT 200 คันนี้นะครับ บอกเลยว่านี่คือรถสกูตเตอร์ในพิกัด 200 cc ที่โดดเด่นมาก ๆ น่าใช้สุด ๆ นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 143,900 บาทสำหรับรุ่น Standard นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตแบบนี้นะครับ ได้สติ๊กเกอร์ตัว A แบบนี้ ล้อสีแดงเบาะ two-tone นะครับ จะเพิ่มตังค์อีก 5,000 บาท จะอยู่ที่ 148,900 บาท ราคาฟังดูอาจจะสูงนิดนึงนะ แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพที่คุณจะได้ performance ที่คุณจะได้เทคโนโลยีฟีเจอร์ และความโดดเด่นความเท่ จ่ายราคานี้ถือว่าจบแน่นอนเป็นสกูตเตอร์ตัวจบในพิกัดไม่เกิน 200 ซีซี ผมบอกเลยว่ายังไม่มีรุ่นไหนในตลาดที่ให้ขนาดนี้นะครับ โดดเด่นขนาดนี้และเท่ขนาดนี้ผมชอบมาก ๆสำหรับเจ้า Aprilia SR GT 200 คันนี้ และที่สำคัญเป็นรถสกูตเตอร์แบรนด์ Aprilia นะแบรนด์ที่เขาอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตมาอย่างยาวนาน มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ เป็นแบรนด์จากยุโรปประเทศอิตาลีไว้ใจได้แน่นอนในเรื่องของคุณภาพนะครับ สุดท้ายครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ช่อง Auto Station ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ